สวัสดีค่ะ Topsib เบียนเหตุการณ์หรือเรื่องแปลกๆสามารถเกิดขึ้นได้ทุกวันแต่มันโคตรจะมหัศจรรย์เมื่อมีคนไปเจอจังๆและบันทึกเอาไว้ได้ถามว่าเหลือเชื่อหรือแปลกขนาดไหนนะหรอก็มีตั้งแต่สัตว์ประหลาดคลานขึ้นฝั่งไปจนถึงเรื่องเฟลๆของนักกีฬาที่เกือบจะคว้าชัยชนะได้เลยนะสิพีคกว่านี้มีอีกไหมไปดูกันเลย ถอนขนไปทำรัง นกกาได้ชื่อว่าเป็นนกฉลาด IQ ล้ำไม่เพียงแค่ skill ด้านหาอาหารแต่เรื่องการสร้างรังของมันต้อง high-end เหนือระดับอีกด้วยเพราะมันเล่นแกล้งทำตีเนียนวนเวียนอยู่บนหลังแพะก่อนจะใช้จะงอยปากถอนขนกันคนละทีสองทีพร้อมทำทีเหมือนเมาส์หมอยไปด้วยโดยที่แพะเจ้ากรรมไม่มีทางรู้เลยว่าขนเริ่มโกรนไปทีละนิดแล้วจ้าโถโถ ก็ขนมันนุ่มนี่ใครแหละจะอดใจไหว จระเข้ลอยฟ้า ใครๆก็รู้กันว่าจระเข้เป็นสัตว์ดุร้ายพร้อมทำทุกวิถีทางเพื่อได้กินเหยื่ออันโอชะและนี่คือคลิปที่พิสูจน์ได้ว่าแม้เหยื่อจะอยู่สูงแค่ไหนมันก็พร้อมไปแตะขอบฟ้าเอ้ยกระโดดขึ้นไปงับเนื้อที่แขวนอยู่ได้นะจ๊ะอะไม่เชื่อดู หูยเหมือนกำลังเต้นระบำกลางอากาศแถมยังมีลีลายักย้ายส่ายสะโพกซะด้วยสุดปังจริงๆถึงจะฮุบชิ้นเนื้อไม่ได้เอาเป็นว่าความดุกดิกก็ชนะใจนักท่องเที่ยวไปเต็มๆแต่ถ้ามันเปลี่ยนทิศก็ตัวใครตัวมันนะจ๊ะ สัตว์ประหลาดคลานขึ้นฝั่ง เชื่อว่าถ้าเห็นผ่านๆคงต้องมีกรีดกันบ้างแหละเพราะอะไรนะหรอก็ดูสิสัตว์ประหลาดขนยาวหน้าตาประหลาดกำลังคลานขึ้นฝั่งค่ะคุณผู้ชมตายแล้วเจอแบบนี้จะรออะไรถ่ายคลิปสิคะแต่พอมาดูดีๆเอ๊ะนั่นมันเจ้าสล็อตนี่นะคาดว่าคงแอบไปว่ายน้ำเล่นมาพอเบื่อก็เลยคลานขึ้นฝั่งแต่ด้วยลีลาและท่าทางที่ช้ามากๆเลยทำให้ใครผ่านไปมานึกว่าเป็นตัวประหลาดซะนี่โถโถ อย่าแซวน้องกันสิคะ ธารหิมะไหลหลาก ปกติเราคงเคยเห็นแต่น้ำแตกเอ้ยน้ำไหลหลากแต่รอบนี้ต้องถ่ายคลิปไว้เป็นที่ระลึกเลยเพราะเป็นกองทัพหิมะที่เย็นๆเกิดถล่มลงมาและค่อยๆเคลื่อนตัวไปตามเส้นทางบนภูเขาฮอตติงเกอร์อาร์มของออสเตรียดูสิคะก้อนน้ำแข็งขาวโพลนตัดกับวิวภูเขาสีเทากับหญ้าอันเขียวขจีท่ามกลางสายหมอกใครเห็นเป็นต้องว้าวชวนอ้าปากค้างกันแน่นอนแต่ถ้าอยากได้ภาพสวยๆแบบนี้ก็ต้องมีทางหลบภัยเอาไว้ด้วยนะหากพลาดนิดเดียวได้ไม่คุ้มเสียนะจ๊ะ น้องหมาเดอะแฟลช เรื่องก็มีอยู่ว่าชายคนหนึ่งเปิดประตูรถออกไปทำธุระตามปกติจู่ๆก็มีสิ่งหนึ่งร่วงลงมาว้าบปับอะไรกันคะเนี่ยเจ้าตูบสีขามาจากไหนเล่นเอาเจ้าของรถงงจนตาค้างเมื่อกี้เพิ่งเปิดประตูรถออกมายังไม่มีอะไรเลยนี่นะขนาดเราดูภาพช้าชัดๆยังดูแทบไม่ทันเลยเล่นฟิวตุบลงมาอย่างนี้สมควรเรียกว่าเจ้าสี่ขามหัศจรรย์แล้วข้าขอเป็นศิษย์ด้วยเถิด อสรพิษสายรุ้ง พูดถึงงู ใครๆก็ดูว่ามันน่ากลัวชวนอี แต่พอเป็นตัวนี้ โหย น่าตื่นเต้นมากๆ นอกจากความใหญ่ยาวสไตล์โคตรงูแล้ว แม้ทั้งตัวจะเป็นสีดำ แต่ก็มีลูกเล่นเป็นเลื่อมน้ำเงินสลับเขียวฟุ้งฟิ้ง และยังเชื่องกับสาวคนนี้ดีซะด้วย แม้ไม่ปรากฏข้อมูลว่าเจ้านี่คืองูสายพันธุ์อะไร แต่ที่แน่ๆ เจอความใหญ่ยาวระดับเจ้าแห่งงูปานนี้ เห็นทีต้องถ่ายคลิปอวดชาวโซเชียลกันซะหน่อยแล้ว ส้อมสั่น เราขอบอกก่อนว่าเจ้าโลหะรูปตัวยูนี้คืออุปกรณ์ที่เรียกว่าส้อมเสียงค่ะ เมื่อเคาะลงไปจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือน แต่มีน้อยคนที่จะมองเห็นการทำงานของมันจริงๆ ซึ่งผู้ถ่ายคลิปคนนี้ก็เลือกการบันทึกภาพที่อุทยานแห่งชาติเดดวัลเลย์เพื่อให้เรามองเห็นการเคลื่อนไหวของส้อมเสียงเป็นระลอกคลื่น ดูน่าตื่นตาตื่นใจเอามากๆ ซึ่งเจ้าอุปกรณ์นี้ถือเป็นเครื่องมือจากยุคอดีตที่ถูกนำไปใช้ในการทดสอบเสียงในด้านต่างๆ และกลายเป็นไอเทมสุด Amazing ในปัจจุบัน สั่นแรงขนาดนี้ไม่รู้ว่าเสียงจริงๆ จะดังขนาดไหน เอารถมาโล้ชิงช้า ฉีกแนวการเล่นชิงช้าแบบเดิมๆไปได้เลย เมื่อเจอการละเล่นของพี่ๆกลุ่มนี้ โดยเป็นรถยกสองคันผนึกกำลังช่วยกันเหวี่ยงรถยนต์ขึ้นลง ด้วยจังหวะที่เท่ากัน ขึ้นก็ฟิว ลงก็ฟุบ แหม มันช่างน่าระทึกใจ เหมือนนั่งเรือไวกิ้งในสวนสนุกซะจริง ซึ่งงานนี้ไม่ได้บอกว่าทำไปเพื่ออะไร แต่คาดว่าคงสนุกแหละ เขาจึงได้แกว่งเอาแกว่งเอาแบบนี้ จะว่าไป ถ้าเผลอผิดคิว อาจจะตีลังกาสามตลบ แล้วจบที่พื้นดินก็ได้นะ เฮ้อ หาทำกันจริงๆ หมีโผล่ร้านสะดวกซื้อ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่แล้วค่ะ นี่เป็นโมเมนต์หายาก แต่เห็นแล้วอึ้ง ที่ถูกถ่ายเอาไว้ได้ณร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในแคลิฟอร์เนีย โดยเป็นหมีขนฟูตัวย่อมๆ ค่อยๆโผล่หน้าเข้าประตูมา เท่านั้นแหละ พนักงานกรีดลั่นสนั่นร้าน แต่เจ้าหมี no สน no care ยังคงทำตามมาตรการของรัฐอย่างเข้มงวด กดเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ ก่อนเลือกดูของในตู้แช่แข็งอย่างสบายใจ ขณะที่พนักงานในร้านก็จนปัญญาไล่ ต้องเรียกเจ้าหน้าที่พาน้องออกไปโดยด่วน เฮ้อ ข่าวหน้าต้องระบุด้วยนะว่า หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา เฉพาะมนุษย์เท่านั้น แพ้เพราะวิกหลุด ในการแข่งขันกีฬา บางครั้งสิ่งต่างๆรอบตัวก็อาจทำให้เราแพ้ได้อย่างไม่น่าเชื่อ อย่างในการแข่งขันออสโลไดมอนด์ลีกที่นอร์เวย์เมื่อปี 2017 เบสซิ่ง โอคักบาเร่ นักกีฬาสาวจากไนจีเรีย ลงแข่งขันกระโดดไกลด้วยความมั่นใจ เธอวิ่งและกระโดดจนสุดกำลัง แต่โชคชะตาไม่เข้าข้าง เพราะวิกผมดันหลุดจากศีรษะ ตกดังปุ๊บบนพื้นทราย พีคกว่าคือกรรมการยึดสถิติจากจุดวิกผมซะด้วย งานนี้ก็เลยต้องแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย โอ้ย เจ็บใจจริงๆ นี่ถ้าติดกาวให้แน่นหน่อย บางทีอาจชนะก็ได้ จอมโจรเจ้าป่า สองหนุ่มเหล่านี้ได้ประสบการณ์การท่องเที่ยวในอุทยานสัตว์ป่าแอฟริกาที่ลืมไม่ลง เมื่อพวกเขาตื่นแต่เช้า เพื่อตั้งกล้องถ่ายพระอาทิตย์ขึ้น จู่ๆก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เพราะสิงโตเจ้าถิ่นเดินดุ่มๆมาที่เต็นท์เข้าไปด้านใน และคาบหมอนติดปาก พร้อมกับหลบหนีไปในความมืด โห ขโมยนี่นะ แต่ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ คาดว่าคงจะติดใจ เนื่องจากเจ้าป่าตัวเดิมก็บุกมาอีกรอบในวันต่อมา เพื่อขโมยเก้าอี้หนีไปซึ่งหน้า เดี๋ยว เอาไปทำไมกันเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าจริงๆแล้ว พวกมันอยากจะลองแคมปิ้งแบบสไตล์เจ้าป่ากันบ้างนะ นกน้อยแต่งตัว เราคงจะเคยได้ยินแต่สำนวนว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง แต่พอเจอเจ้านกแก้วสีเขียวสดใส image เปลี่ยนไปทันที เพราะน้องเองก็รักสวยรักงามเหมือนกันนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าคุย ดูสิ น้องเอาใบไม้มาสร้างความเก๋ไก๋รูดปื๊ดให้เหลือแกนกลางแล้วเสียบหางลงไป ทีละจึกสองจึกแต่นตานแค่นี้ก็เด่นกว่านกตัวอื่นแล้ว จะแคทวอล์กที่ไหนในโลก รับรองว่าชนะเลิศจ้า ว่าแต่อยากรู้เหมือนกันนะว่า ไปเอาตัวอย่างนี้มาจากไหนกันเนี่ยเลิศซะไม่มี คนย้ายเรือยอชต์ ปกติเรือยอชต์ก็ต้องอยู่ในทะเล แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันมาอยู่ในเมือง เราไม่ได้พูดเล่น เพราะนี่คือการขนย้ายแอโรซุปเปอร์ยอชต์ลำยักษ์ความยาว 75 เมตร บนคลองสายหนึ่งในเนเธอร์แลนด์ ดูสิคะ มันเคลื่อนไปอย่างช้าๆ ผ่านบ้านเรือนริมสองฝั่งคลอง ตลอดจนสะพานข้ามถนนที่ถูกเปิดออก เรียกว่าขาใหญ่หน้าไหน เจอเรือยอชต์ยักษ์เข้าไปต้องหลีกทางให้ เป็นมหกรรมที่ Amazing หยุดสายตาผู้คนรอบด้านได้เป็นอย่างดี และด้วยขนาดใหญ่โตมโหฬารของมันทำให้รถที่สัญจรไปมาด้านล่าง ดูเล็กกระจิตริดไปเลย นี่ดีนะ ที่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ ไม่อย่างนั้นคงไม่มีโอกาสได้เห็นกันแน่ๆ ลักพาตอนเรียนออนไลน์ เวลาแบบนี้หากใครนั่งเรียนออนไลน์ คงเกิดอาการเบื่อเศร้าเหงาเซ็งกับบทเรียนบนหน้าจอ แต่งานนี้คงกระตุ้นฮอร์โมนเป็นอย่างดี เมื่อมีเหตุการณ์ลักพาตัวเกิดขึ้น โดยเป็นคลาสเรียนออนไลน์วิชาหนึ่ง เมื่อจู่ๆมีกลุ่มชายนิรนามลักพาตัวนักเรียนรายหนึ่งไปต่อหน้าคนอื่นๆ ในคลาส หากเป็นพวกเราคงตกใจไปแล้ว แต่อาจารย์รู้ทันไง เลยแกล้งถามซะเลยว่า
Do we need to call the police?
เล่นเอาเพื่อนร่วมชั้นเรียนขำกักออกมาเลย ก่อนจะกลับไปเรียนต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โถโถ นี่สินะที่เรียกว่า เล่นไม่เนียน ไปเรียนมาใหม่ สัญญาณจราจรของเป็ด เราอาจจะเคยเห็นคนต่อแถวเบื่อแล้ว และถ้าบอกว่าครั้งนี้เป็นทีของน้องเป็ดกับกาบ้างล่ะ จะเชื่อกันไหม งั้นไปดูคลิปนี้กันค่ะ เป็นชายคนหนึ่งถือธงแดงไว้ในมือทั้งสองข้าง พอขบวนเป็ดผ่านมา พี่เขาก็ทำท่าโบกธงไปมา ปิดปีปิด จริงๆ แค่ท่าทางของเขาก็ Amazing แล้วนะ แต่แปลกใจกว่าก็ตรงที่ฝูงเป็ด มันไปตามทางที่เขาบอกนี่แหละ เอ๊ะ เจ้าพวกนี้มารู้สัญญาณจราจรได้ยังไง เห็นทีมนุษย์อย่างเราก็อย่าแตกแถวกันล่ะ ขนาดเป็ดยังทำได้เลย ทอร์นาโดจิ๋วซาร่มปลิวว่อน คนมันจะซวย นั่งเฉยๆก็ซวยได้ เหมือนกับชายใต้ร่มคนนี้ที่กำลังตกปลาแบบชิลจัดประหลัดบอก แต่จู่ๆน้ำก็กระเซ็นกระจายเป็นวง ก่อนจะค่อยๆพัดเข้าหาเขา และซัดเข้าเลยเต็มๆหนึ่งดอก จนเขาต้องรีบคลานขึ้นมาบนฝั่งที่นั่งอยู่ ไม่เพียงเท่านั้น ลมยังพัดเก้าอี้ปลิวล้ม ส่วนร่มลอยละล่องหมุนติ้วๆอยู่กลางอากาศหลายตลบทำเอาคนดูและพี่เขาถึงกับอึ้งไปเลยว่า เมื่อกี้มันอะไรกันคะ ก็แปลกดีที่จู่ๆลมพายุจะโผล่มาเฉยๆแบบไม่ให้รู้เนื้อรู้ตัว เอาน่า ถ้าคิดในแง่ดีก็ถือว่าลมพัดตึง เอ้ย ลมพัดเย็นๆแล้วกันนะ ตกปลาใต้น้ำแข็ง เฟี้ยวกว่าตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ก็คือการตกปลาใต้น้ำแข็งนี่แหละ อะ ไม่เชื่อใช่ไหมคะ งั้นดูเหตุการณ์นี้ เป็นนักประดาน้ำกลุ่มหนึ่ง ที่คาดว่าน่าจะเบื่อวิถีเดิมๆ เลยลงดำใต้น้ำแข็ง เริ่มตั้งแต่การตักและเทน้ำใต้น้ำ แล้วยังมีการขุดเจาะใต้น้ำอีก โอ้โห คิดและหาทำกันได้ยังไง นี่มันแปลกแหวกแนวที่สุด เท่าที่เคยเจอมาเลยค่ะคุณผู้ชม พีคสุดคือลงทุนกันไปซะมากมาย สุดท้ายก็ไม่ได้ปลามาสักตัว เอาน่า ถือว่ามาโชว์ความแปลกให้คนทั่วโลกเขาดูแทนก็แล้วกันนะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ